คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยร่วมมือกับกระทรวงยุติธรรม เดินหน้าสนับสนุนให้ความรู้ด้านกฎหมาย สิทธิและเสรีภาพ พร้อมผลักดันการสร้างศูนย์ไกล่เกลี่ยประจำมัสยิดเพื่อเป็นการลดความขัดแย้งในสังคม ติดตามรายละเอียดได้ในหน้าต่างกอท ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงหน้าต่างกอทอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับและครั้งนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ผมคิดว่าเป็นมิติใหม่นะฮะในวงการของพี่น้องมุสลิมนั่นก็คือในการเซ็นความร่วมมือนะครับระหว่างคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยและในส่วนของกระทรวงยุติธรรมนั่นเองท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พัฒนาบูรณาการเครือข่ายภาคประชาชนกระทรวงยุติธรรมนะครับที่จะร่วมพูดคุยกับเรานะครับผ่านระบบซูมตอนนี้ท่านอยู่ในระบบซูมกับเราแล้วนะครับคุณโฆสิตสุวินิจจิตครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับขออนุญาตไม่ใส่หน้ากากเพราะในห้องนี้มีผมคนเดียวนะครับ
ครับผมฮะยินดีครับนะฮะขอบคุณนะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการนะครับ ท่านโฆสิตครับอยากให้ท่านได้พูดถึงนะครับในส่วนงานนะครับของ ยุทธศาสตร์พัฒนาบูรณาการเครือข่ายภาคประชาชนซะก่อนเพราะรู้สึกว่าจะเป็นหน่วยงานใหม่ที่ตั้งขึ้นมาที่ท่านดูแลอยู่ตรงนี้ครับ
ครับผมครับ เนื่องจากว่ากระทรวงยุติธรรมเราเนี่ยเรามีกรมมากมายเหลือเกินแล้วก็แทบทุกกรมเนี่ยก็จะมีอาสาสมัครภาคประชาชน
ครับ
ที่เราอาจจะคุ้นเคยคือเช่นกองทุนแม่นะท่านอาจารย์สมานน่าจะเคยได้ยิน
ครับ
นะครับ
ครับ
ปปส.คือ
อืม
ยาเสพติดปราบปรามยาเสพติดก็เป็นหน่วยงาน สำนักงานปราบปรามยาเสพติดเนี่ยขึ้นกับกระทรวงยุติธรรมนั้นเราจะคุ้นเคยกับอาสาสมัครกองทุนแม่
ครับ
บ้างอาจจะคุ้นเคยกับอาสาสมัครคุมประพฤติ
ครับ
อันนั้นก็เป็นอาสาสมัครของกรมคุมประพฤติที่ดูแลผู้ที่ศาลสั่งให้ถูกคุมประพฤติเราจะมีอาสาสมัครของราชทัณฑ์อาสาสมัคร DSI อาสาสมัครคุ้มครองสิทธิ์มากมายนะครับตอนนี้ก็มีอาสาสมัครผู้ไกล่เกลี่ยที่ขึ้นอยู่กับกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพแล้วก็หลายท่านก็เริ่มได้ยินคำว่าศูนย์ไกล่เกลี่ยแล้วก็ได้ยินเรื่องไกล่เกลี่ยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะครับโดยเฉพาะไกล่เกลี่ยภาคประชาชนก็คือภารกิจที่คณะกรรมการชุดนี้ทำเนี่ยนะครับผมเป็นประธานขับเคลื่อนตัว
ครับ ครับ ครับผมฮะ ครับ เราเคยได้ยินส่วนใหญ่นะฮะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยก็จะอยู่ตามศาลนะครับทั่วไปนั่นเองเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเพื่อที่จะมาให้
ครับ
คดีนั้นนะขึ้นสู่ศาลถ้าหากว่าไกล่เกลี่ยกันได้อันนี้ การเซ็น MOU นะฮะข้อตกลงนะฮะของทางกรรมการนะฮะในส่วนของกระทรวงยุติธรรมกับคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะที่ผ่านมาเนี่ยครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรยังไงครับอยากให้ท่านเล่าให้เราฟังสักหน่อย
ครับ ครับต้องเรียนว่าเกิดจากเรามามองเรื่องของยุทธศาสตร์
อืม
ของชาติแล้วก็ส่วนหนึ่งคือของรัฐธรรมนูญ ก็จะมีเขียนเอาไว้ว่าเราจะต้องอำนวยคือหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมนะครับ
อืม อืม
มีบทบาทก็ต้องอำนวยความยุติธรรม
ครับ
นะครับให้เกิดความเท่าเทียมกันมากที่สุดให้สะดวกที่สุด
อืม
ให้ ได้รับ ความพึงพอใจหรือว่าเป็นความเป็นธรรมมากที่สุดแล้วที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด
อืม อืม
นะแล้วหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่จะขับเคลื่อนตัวนี้ ที่เขียนไว้แล้วก็เราวางแผนไว้แล้วคือภาคประชาชน
อืม
คือถ้าเราใช้ระบบศาลระบบราชการหรือตำรวจเนี่ยอาจารย์สมานคงรู้ว่ามันไม่มีเพียงพอ
ครับ อืม
นะฮะกับปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็ถ้าเราปล่อยไปถึงการไกล่เกลี่ยชั้นศาล อย่างที่อาจารย์สมานพูดเมื่อกี้นะครับการไกล่เกลี่ยศาลแปลว่าอะไรแปลว่ามันเป็นคดีแล้ว
ครับ
มันผ่านตำรวจผ่านอัยการแล้วไปสู่ศาลแล้วอันนั้นคือเป็นคดีแล้วมีการบันทึกลายมืออะไรกันแล้วเนี่ยนะครับแต่ของอันเนี้ยกฎหมายเนี่ยช่วยได้ดีคือเป็นเรื่องข้อพิพาทคำว่าข้อพิพาทยังไม่ถึงขั้นคดีความ
อืม
เพราะยังไม่มีการพิมพ์มือยังไม่ติดประวัติเครดิตบูโรอะไรทั้งสิ้นเลย
อืม
นะครับกฎหมายเนี่ยก็จะให้เกิดการเกลี่ยภาคประชาชนแล้วกระบวนการที่สำคัญในยุทธศาสตร์ยุทธวิธีที่เราลงรายละเอียดไปเนี่ยการขับเคลื่อนนโยบายนี้หรือยุทธศาสตร์นี้สำเร็จได้เนี่ยต้องอาศัยบวรครับคือบ้านวัดโรงเรียน นะบ้านหมายถึงต้นนะครับวัดหมายถึงศาสนสถาน
อืมครับ อืม
นะครับโรงเรียนก็คือสถานศึกษา คือถ้าเราไม่ใช้3กลุ่มเนี่ย ความสำเร็จยากมากเลยกฎหมายฉบับเนี่ยกฎหมายข้อพิพาท ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท2562เนี่ยเมื่อไกล่เกลี่ยตกลงกันแล้วนะบันทึกข้อตกลงแล้วมีผู้ไกล่เกลี่ยที่รับการอบรมมาอย่างถูกต้อง
อืม
เซ็นรับรองทุกคนเซ็นรับรองส่งกรมตรวจสอบถูกต้องแล้วส่งศาลอันนี้มีผลบังคับทางกฎหมายเลย
อืม
นะแปลว่าไม่ต้องเสียค่าทนายไม่ต้องไปเสียค่าธรรมเนียมศาลไม่ต้องอะไรแต่มีผลเท่ากัน
อืม
ท่านถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเบี้ยวไม่ทำตามนี้
ครับ
อีกฝ่ายหนึ่งนำเอกสารนี้ส่งศาลศาลบังคับได้เลยก็ถือว่าคุณกันจบไปแล้ว
อืม ครับ
นะฮะไม่ต้องมานั่งไต่สวนอะไรเสียเวลาเป็น
อืม
เสียเงินเสียทองเสียเวลา นะฮะเพราะฉะนั้นคุณสมานว่าเฉพาะคดีอาญาเนี่ยจากการศึกษานะ
ครับผม อืม
ตั้งแต่เริ่มต้นไปโรงพักจนทั้งจบคดีความค่าเสียเวลาค่าอะไรทั้งหมดเนี่ยนะคดีแพ่งประมาณ 120,000 บาทกว่าจะจบ
ใช่ครับ
คดีอาญานี่ 70,000 บาท
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้กลับมาว่าแล้วที่เกี่ยวข้องกับทางกรรมการกลางอิสลามก็ ยุทธศาสตร์กำหนดอย่างนี้แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนกันแล้วศาสนาคริสต์ก็เห็นด้วยศาสนาพุทธก็เห็นด้วย
อืม
ตอนนี้กำลังขับเคลื่อนไปที่ศาสนาฮินดูอีกแห่งหนึ่งฮินดูซิก
ครับ
จะได้ครบ 5ศาสนา
ครับ ครับผมอ่า
แต่ตอนนี้ MOU กันแล้วทั้ง3ศาสนาแล้วนะครับทาง
อืม
พุทธคริสต์แล้วก็อิสลาม
ครับผมเอาละครับอันนั้นเราทราบที่มาที่ไปนะฮะแล้วก็ตอนนี้ถ้าออกเป็นกฎหมายเนี่ยถึงแม้ว่าระดับรากหญ้าพูดง่ายๆนะฮะระดับมัสยิดนะครับก็สามารถที่จะมีกฎเกณฑ์กติกาจากนี้ไปได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นผมถือว่าเป็นอีกมิติหนึ่งนะฮะที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคมตั้งแต่
นะครับ
ก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่ขบวนการนะทางศาลมีการเสียค่าใช้จ่ายมากมายอย่างที่ท่านได้พูดถึงและจากนี้ไปครับท่านครับจากนี้ไปเนี่ยนะครับ เราจะดำเนินการอย่างไรต่อหลังจากเซ็น MOU จะมีการอบรมไหมหรือว่าจะต้องเคลื่อนยังไงต่อไปครับอันนี้ครับ
ครับขอบคุณมากเลยที่ถามข้อนี้เพราะว่า
ครับ อืม
ในการที่เรา MOU กันเนี่ยเรามีสาระสำคัญใหญ่ๆ2เรื่อง นะฮะเรื่องหนึ่งคือเราจะสนับสนุนการเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยขึ้น
อืม อืม
แปลว่าตอนนี้ทุกมัสยิดเนี่ยเป็นที่เปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยได้จากข้อตกลงเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะเริ่มต้นมาอย่างน้อยๆทุกจังหวัดควรจะมี1แห่งก่อนแต่ในเป้าหมายในปีนี้ของเราเนี่ยนะฮะของกระทรวงโดยกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ
อืม
เราวางเป้าหมายปีงบประมาณใหม่เนี่ยนะครับ878 อำเภอในต่างจังหวัดเราจะต้องมีอย่างน้อย1แห่ง ส่วนเป้าหมายในกรุงเทพเนี่ย
อืมครับ
ภายในสิ้นธันวาเนี่ยนะครับทุกแขวงคือทุกตำบลจะต้องมีอย่างน้อย1แห่ง นะครับไม่ว่าจะเปิดในวัดเปิดในมัสยิดเปิดในโบสถ์คริสต์หรือเปิดในชุมชนหรือเปิดในมหาลัยก็แล้วแต่
อืม อืม
เพื่อให้อำนวยความสะดวกประชาชนจะได้ สะดวกในการเดินทางเพราะกรุงเทพรถติดค่าใช้จ่ายสูงสองก็คือเราจะร่วมกัน
อืม
ทำเรื่องสิทธิเสรีภาพและสิทธิมนุษยชนศึกษา นะครับเพราะเรามองว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาเนี่ยผมมองว่าเราต้องแก้ที่ต้นเหตุ
อืม อืม
ต้นเหตุคืออะไร คนที่ติดคุกหรือมีคดีความหรือขัดแย้งหรือบ้านเมืองเราทะเลาะกันไม่ปองดองกันขัดแย้งทางความคิดต่างๆก็ประเด็นสำคัญที่หนึ่งเลยคือข้อที่หนึ่งไม่รู้กฎหมายครับอาจารย์สมาน
อืมครับ
บางทีไม่รู้ว่าแบบนี้มันผิดถ้ามีแบบนี้ก็เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพเป็นกรมหลักในการที่ให้ประชาชนเนี่ยรู้หน้าที่รู้สิทธิเคารพสิทธิไม่ละเมิดสิทธิและก็เรื่องสิทธิมนุษยชนศึกษาด้วยแล้วเนื่องจากเราเห็นว่าโรงเรียนสอนศาสนาทุกศาสนามีโรงเรียนสอนศาสนาก็อยากจะฝากเรื่องเข้าไปสอดแทรกเข้าไปอยู่ในหลักสูตรและในโปรแกรมด้วยเพราะถ้าทุกคนรู้สิทธิเสรีภาพและสิทธิมนุษยชนคือรู้หน้าที่รู้สิทธิเคารพสิทธิไม่ละเมิดสิทธิจริงๆนี่คือหลักศาสนาของทุกศาสนาเลย
อืม อืม ฮะ อืม ครับ
นะการละเมิดกันก็เป็นบาปอยู่แล้ว ถูกไหมครับเราเคารพซึ่งกันถ้าเรารักกันเราไม่ทำร้ายกันคดีมันหายหมดเลย
อืม ใช่ครับ อืมครับผมฮะโดยที่ท่านได้พูดถึงเนี่ยหนึ่งเราเห็นทางกายภาพก็คือเราสามารถที่จะตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยเป็นเรื่องเป็นราวได้ตามมัสยิดนะครับ
ครับ ครับ
สองนะฮะเราเห็นทางด้านการศึกษา เพราะฉะนั้นจะมีการผลักดันเรื่องการศึกษาให้ทุกคนในพื้นที่เนี่ยได้รับรู้อย่างน้อยสิทธิพื้นฐานเบื้องต้นนะฮะของเขาแล้วก็ความรู้กฎหมาย
ครับ
อีกอันนึงเนี่ยผมชอบมากเลย ถ้าจะหากว่าผลักดันให้ไปอยู่ในหลักสูตรไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสอนศาสนาต่างๆ ก็ดีให้เขาได้
ครับ
รับความรู้เพิ่มเติมตรงนี้นะครับท่านฮะและอย่างนี้เนี่ยพอเราเดินไปแล้วเจ้าหน้าที่หรือคนที่จะมาทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยเนี่ยอันนี้มาจากไหนครับ
ครับ อ๋อครับตอนนี้เราอบรมผู้ไกล่เกลี่ยไปแล้วเนี่ย ก่อนตอนโควิดสุดท้ายตอนนั้นเราอบรมต้องเอาตัวเป็นๆมากันเนี่ยเราอบรมไป 26 รุ่น
ครับ
พอหลังจากล็อกโควิดปุ๊บเราก็ถูกหยุดไปเพราะอบรมไม่ได้เพราะตามระเบียบต้อง50
อืม ครับ ฮะ
คนแต่ตอนนั้นบอกห้าม25นะฮะแต่ล่าสุดนะครับขณะนี้เราทำเรื่องไปถึงกพยช.ก็คือคณะกรรมการพัฒนากระบวนการยุติธรรมแห่งชาติเนี่ยอนุมัติให้อบรมออนไลน์แล้ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นพอ ปลายปีที่แล้วเราก็ ช่วงปลายกันยาที่แล้วเราเริ่มอบรม นะครับตอนนี้ก็ทาง วัดพุทธเนี่ยนะครับคณะกรรมการ เรียกว่าเจ้าคณะจังหวัดกรุงเทพมหานครก็เข้ามาทำอบรมออนไลน์แล้วตอนนี้อบรมออนไลน์แล้วด้วยนะฮะแปลว่าขณะนี้เจ้าคณะเขตเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะแขวงในกรุงเทพอบรมแล้วต่างจังหวัดนำร่องอบรมแล้วแล้วก็เราก็เคยอบรมออนไลน์กับทาง
อืม
ผู้นำ ในกรุงเทพนะครับโต๊ะอิหม่ามในกรุงเทพแล้วส่วนหนึ่งนะครับแต่ตอนนั้นยังไม่ได้อบรมเป็นผู้ไกล่เกลี่ยนะเนื่องจากผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ยจะต้องอบรม5วันตามหลักสูตร
อืม อืม อืม
นะครับเมื่อก่อน5วัน5คืนเลยคือให้มาอยู่โรงแรมเดียวกันจะได้รู้จักกันแลกเปลี่ยนกันมีกิจกรรมร่วมกัน
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้ออนไลน์ได้แล้วก็คือ5 วันนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการอบรมตรงนี้ เราก็เตรียมวางแผนที่จะอบรมให้กับ ผู้นำศาสนาอิสลามด้วยนะครับหรือผู้ที่สนใจมาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเพราะเราคิดว่าถ้าผู้นำศาสนาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยด้วยเนี่ย
อ๋อครับ
จะมีศักยภาพมีน้ำหนักมากกว่าประชาชนทั่วไป
ตรงนี้น่าสนใจมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าคนเราถ้าหากว่ามีข้อพิพาทและถ้ามีโอกาสได้มาคุยกันได้จับมือกันในเบื้องต้นเนี่ยมันก็จะไม่บานปลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักในศาสนาอิสลามเนี่ยท่านคงทราบเหมือนกันว่าการให้อภัยหรือที่เรียกว่าการมาอัฟซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับจากนี้ไปเนี่ยนะครับ
ครับ
ระหว่างหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรมกับคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเราจะเริ่ม kick off เลยไหมครับจากนี้ไป
เริ่มเดินเลยก็ตอนนี้กำลังประสานนัดหมายที่อยากจะ ประสานเรื่องการเปิดศูนย์นะครับตอนนี้ก็มีหลายมัสยิดได้เปิดศูนย์แล้วนะครับตอนนี้หลังจากลงนามเป็นทางการแล้วเนี่ยเราก็จะเอาบันทึกข้อตกลงเนี่ย แจ้งไปซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์สมานคุณรายการนี้ด้วยเชื่อว่าผู้นำศาสนามัสยิดต่างๆคงดูอยู่เยอะจะได้รู้ว่าเราได้ลงนามกันเรียบร้อยแล้วท่านสามารถเปิดได้แล้วข้อดีหนึ่งนะครับบางคนอาจจะดูเป็นยากผมเรียนท่านเลยว่าทำไมผมถึงผลักดันให้เข้าในศาสนสถาน
อืม อืม ครับ
เพราะอย่าลืมว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าพุทธคริสต์อิสลามต่างเนี่ยเราอยู่ในหลักคัมภีร์หรือเรียกว่าอย่างพุทธเนี่ยก็คือเอาตามธรรมวินัย
อืม อืม
เรามองเรื่องนี้เป็นหลักถูกไหมฮะ
อืม
คริสต์ก็เหมือนกันอิสลามเราอยู่ในคัมภีร์
อืม
แต่กฎหมายโลกบางทีเราก็ไม่รู้
อืม
ถูกไหมฮะการที่เรามีศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนอยู่ในมัสยิดเนี่ยเท่ากับเรามีสาขากระทรวงยุติธรรมอยู่ในนี้เลย
อืม
แปลว่าอะไรครับท่านสามารถปรึกษากฎหมายได้ฟรีตลอดเวลานะครับท่านมีอะไรสงสัยอะไรท่านเท่ากับว่าเหมือนมีสาขากระทรวงยุติธรรมอยู่ที่เนี่ยเชื่อมโยงกับทุกกรมได้เลย
อืม
นะครับนี่เป็นประโยชน์ทำให้ศาสนสถานหรือว่าองค์กรศาสนาผู้นำศาสนาเราเนี่ยมีครบทั้งเรื่องของธรรมวินัยในคัมภีร์กับเรื่องของกฎหมายโลก
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วอยู่ด้วยกันนะครับอันนี้เป็นประโยชน์มากแล้วก็ศูนย์ไกล่เกลี่ยเนี่ยผมอัปเกรดให้เป็นศูนย์ประสานงานเครือข่ายภาคประชาชนของกระทรวงยุติธรรมด้วยครับอาจารย์ครับ
ครับ อืม
เพื่อสะดวกกับท่านเนี่ยนะบางทีฟังแล้วไม่ทันหรือฟังแล้วจำไม่ได้
ครับ
นะครับโทรศัพท์เลข4ตัวนะครับ1 4ตัว
ฮะ
1111
อืมครับ
1111 กด77นะครับ ท่านถามเรื่องพวกนี้ได้หมดเลยจะมีคนรับ24ชั่วโมงเลยครับ
ครับ ครับผมเอาละ
นะครับ 1111 กด77นะฮะหรือถ้าไม่ชัดอยากจะใช้บริการผมโดยตรงจดเบอร์ผมเลยครับ 0818419449 นะครับ ผมพร้อมที่จะไปให้บริการทุกมัสยิดให้เร็วที่สุดเลยครับ
ครับ ฮะถือว่าเป็นประโยชน์มากเลยทีเดียวนะครับต่อไปในอนาคตนะกับสังคมไม่ว่าจะเป็นผู้ที่นับถือศาสนาใดก็ตามเป็นอีกมิติหนึ่งนะฮะที่เราท่านทั้งหลายจะต้องช่วยกันร่วมมือและให้การสนับสนุนครับเอาละครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านโฆสิตสุวินิจจิตเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาให้ข้อมูลกับทางรายการสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้ในช่วงหน้าต่างกทเวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ